คลิปผม
ซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้นะสิ แสดงว่าเรากินอะไรไม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเหรอ โอ้
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงหน้าแท้ๆแต่เราเข้าไปไม่ได้อะ
เราจะทำอะไรได้อะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดออกแล้ว เราต้องอยู่แถวนี้แหละ ไปต่อกัน ออกทำภารกิจ
อย่าลืมไปดูตัวคุณใน YouTube ด้วยนะครับ
มันอยู่ไหนนะ
เจเจ เราหาอะไรกันอยู่อะ
การ์ตูนด้วยนะครับ
ขอหาก่อนนะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
หา
ฉันหาที่นี่แหละ
นี่มัน หรือว่า
รู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ไหน
โอ้นี่มัน drive thru นี่
คุณช่วยผมปลูกต้นไม้ได้ไหมครับ
นายเดาถูกแล้วล่ะเรากินอาหารได้โดยไม่ต้องออกจากรถเรามาสั่งอาหารกันเถอะ
ได้เลย วู้ฮู้
ฉันจะสั่งเมนูประจำขอแฮมเบอร์เกอร์2ครับ เรามาขับรถอ้อมไปเอาอาหารกัน
โอ้
แล้วหน้าต่างรับอาหารล่ะ
โอ้นี่ไง
โอ้สวัสดีครับขอแฮมเบอร์เกอร์หน่อย เอาล่ะเราได้แฮมเบอร์เกอร์แล้ว นี่
ขอบใจ
ฉันมีหนึ่งให้นาย มากินกันเถอะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
เราขับไปที่นอกเมืองกันดีไหม
ไม่
ตอนนี้อิ่มแล้วไปเที่ยวบ้านนอกกัน
ไม่นะ
เดี๋ยวก็รู้
เราอยู่ที่ไหนกันนะที่สวนหรือเปล่า
ว้าว
ว้าว
ฉันว่าฉันกำลังกินอาหารแล้วง่วงอ่ะอยากจะงีบสักหน่อยไหม
ได้สิได้สิมันมีสีเขียวสงบมากนะที่นี่เหมาะกับการงีบมาก
10M
ใช่ที่นี่สวยงามจริงๆ
แต่ผมก็มีนะ
จอดตรงนี้ดีไหม
ฟังดูดีนะ
เนี่ยเนาะ
มาผ่อนคลายกัน
ฮะโอ้เดี๋ยวก่อนนะเห็นนี่ไหม
ช่วยผมปลูกต้นไม้สองอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
จะนอนตรงนี้แต่ดูสิ กำลังก่อกองไฟ มันไม่ปลอดภัยนะที่จะมาก่อกองไฟในสวนแบบนี้
นายคิดว่าอย่างนั้นเหรอ เขากำลังสนุกกับกองไฟนะฉันมั่นใจว่าเสร็จแล้วเขาก็จะดับไฟเองนั่นแหละฉันอยากก่อกองไฟบ้างจัง
อืม
แต่ฉันออกจากรถไม่ได้ขอดูตรงนี้ก็แล้วกันนะ ฉันจะอยู่ นี่
อะไรอ่ะ
ครั้งหน้าค่อยมาใหม่นะ
ขึ้นรถเหรอ
ฉันเริ่มวิตกแล้วนะฉันว่า มานอนงีบกัน
โอเค
อยู่ในรถเหรอ
ฝันดีนะ
ใช่ อยู่ในรถนานมาก
เช่นกัน สนุกมากเลย
รดน้ำต้นไม้ วางสปริงเกอร์
นั่นอะไรนะเกิดอะไรขึ้น ไม่นะ
สปริงเกอร์
ไฟไหม้ไมกี้ตื่นแล้วไมกี้ตื่น
ฮะ ฮะ โอ้ไม่นะไฟไหม้เหรอเนี่ย อ๋อ
รดน้ำต้นไม้สปริงเกอร์
ไป
นี่มันแย่มากเลย
ไม่มีทาง
วางสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้
หาทางแก้ไปจากที่นี่กันก่อนที่จะโดนไฟไหม้กันไปกันเถอะไมกี้
วางสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้
รีบไปกันเถอะ
โอ้ย
อุ้ยรถไฟไหม้เหรอ
เราต้องรีบกว่านี้เจเจ
ไฟไหม้ได้ไงอ่ะ
ต้องไปจากที่นี่กัน
เพราะว่าคน
เร็วเข้าเร็วเข้า
ใช่แล้วเราต้องหาที่ฉีดดับเพลิง
โอเค
จุดกองไฟไงก็
ให้เร็วกว่านี้
เฮ้ย
เลยไฟไหม้
เดี๋ยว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 
ได้ไงอ่ะ
ว้าวไฟกำลังลามเข้ามาแล้ว
ขอน้ำเลย เฮ้ย
เกือบไปแล้ว
อือฮึ ฉันคิดว่า 24 ชั่วโมงนั้นมันจะผ่านไปเร็วซะอีกอะ
นี่ไมกี้ตอนนี้ค่ำแล้วล่ะเราจะนอนในรถกัน งั้นมานอนกันเถอะ
อ๋อ ฉันอยากจะนอนนะแต่ว่าเสียงดังๆมันทำให้ฉันนอนไม่หลับอ่ะเราหาที่ที่เงียบ
มาเลยครับ
ฉันขอเถอะนะ ได้ไหม
โอ้ยในเมืองมันวุ่นวายเสมอเลย
ใช่แล้ว
ฉันไม่ว่านายหรอกนะที่คิดแบบนั้นน่ะเราต้องหาที่ที่สงบกว่า
เดี๋ยวผมขอไปซื้อ seed pack ก่อนนะครับ
ไปกันเถอะ
seed pack ก่อน
ฉันว่าเรานอนตรงนี้ได้นะคืนนี้เนี่ยไม่มีใครมากวนเราแน่ที่นี่เนี่ยเราพักผ่อนได้สบายเลย เรามานอนตรงนี้กันคืนนี้
เรามาที่พื้นที่ก่อสร้างแล้วตอนกลางคืนมันสงบดีจัง
อ๋อฉันชอบนะ
แต่มันก็รู้สึกวิวๆนะ
ฮะ
ไม่นะ
ที่นี่มันเงียบมากมันสยองอยู่นะไม่มีรถเลยแถวนี้
ไม่เป็นไรหรอกมันสมบูรณ์แบบเลยล่ะไม่มีใครแบบเนี้ยเรานอนได้สบายนอนที่นี่กันเถอะ
ใช่ก็ถูกของนายนะมันสยองนะแต่ว่าช่างมันเถอะเรานอนที่นี่นี่แหละคืนนี้
ใช่ฉันว่าตรงนี้ไม่มีใครแล้วมันก็เงียบดีตอนเราตื่นเช้าเราจะชนะการท้าทายทันทีเพราะจะครบ 24 ชั่วโมงมันง่ายนะ
ใช่ฝันดีนะไมกี้
ฝันดี
นอนกันเถอะ เสียงอะไรเนี่ย เออฮะ เออ
มาครับ
อยากขายจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ย
อ่ะฮะ
ฮะ
อะไรกันเราโดนเหรอมันแย่มากเลยเราโดนล้อมแล้วไมกี้เดี๋ยวก่อนนะฉันจะติดเครื่องก่อนมาเร็วสิ
โอ้ย
โอ้ย
นี่
ไปเลยไปเลยไปเลย แย่มากเลยพวกมันกำลังไล่เรา
ฉันไม่อยากจะตาย
พวกมันไล่
ชอบบีรีเซ็ตชอบบีรีเซ็ต
มันกำลังมา
ไปเร็วไปเร็วไมกี้ เราอยู่ในละแวกบ้านที่โหดร้ายนะ
ฉันไม่รู้นี่
ตอนนี้ฉันจะพาเราไปที่ปลอดภัย
Where are you กดผิด
ของเมืองเหรอ ที่ไหน
โอ้ไปไม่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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
รถของสถานีตำรวจ
ปึ๊บไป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  อุ้ยไข่สาบร้านขาย
นอนไม่หลับอ่ะ
เราเกือบจะทำภารกิจ
รีบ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 ดูดูดูโอ้ S1 2
ใช่แล้ว
เบสิก2ไม่มีละ ไข่ล้อหนึ่งสำร้อนสำร้อน ผิด ไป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 กับบ้านกับบ้าน ดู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  นี่นุ่มมาเร็วมาเร็วเข้า มาเร็วครับ มาเร็วครับมาเร็วครับ เก็บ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 เลยเก็บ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  เก็บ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  รอแป๊บหนึ่งนะโอ้แบตเหลือ20เบอร์อุ้ย มันไม่ทันแน่เลยอ่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ ไป ปุ่ม
Okay, let's start with the smallest one. Okay, this first item is a gold watch. The first thing we need to build is the strap of the watch that will go on my wrist. So to build it, I'm gonna make one flexible plate using hinges that will go around my wrist. And because the watch we're building is gold, I'm gonna surround my watch with gold Lego pieces. To build the clock on the watch, I'm gonna use this round plate. And I'm also gonna build tiny hands that can rotate. That way we can customize what time it is. Okay, the watch is finished, and just by wearing this, I feel like my net worth has risen a few million dollars. So now let's see what we have
เราขอชาร์จก่อน ชาร์จเลยชาร์จเลย
And this time it's an iPhone. Okay, to build this
ห่วยแตกมากเลย ฉันกับไมกี้ติดอยู่ในคุก
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
ตั้งสติหน่อยสิไมกี้
ฮะ
เรามาร่วมมือกันหาทางออกกันดีกว่า อย่างแรกเราต้องมีแผนก่อนมีของมีประโยชน์บ้างไหม
ไม่มีหวังเราหนีออกไปไม่ได้แน่ที่นี่ไม่มีอะไรเลยอะโถ่
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะหาต่อไป
ฉันหาอะไรไม่เจอเลย
นี่ช่วย
อันนี้รางวัล ไม่ โอ้ย ทำไมเราต้องเสียมันไป โอ้ย อย่าเพิ่งขายนะ อย่าเพิ่งขายนะ เดี๋ยวไปดูผมในช่องก่อนว่าผมเสียใจขนาดไหน ไหน ไปดูผมในช่องก่อนว่าผมเสียใจขนาดไหน ไม่ ไปดูในช่องก่อนเลย ตอนผมทำคลิปเสร็จ10 ล้าน ฮะ เย้กี่บาทเนี่ย กี่บาทอะ ขอให้เท่ากัน โอเค เย้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเย้ขอบคุณมากเลย ผมมีแผนแบบนี้60เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว แต่60กว่า ตอนถึง100ปุ๊บผมจะทำคลิปฉลอง100ผู้ติดตาม100ผู้ติดตาม ชื่อว่าอะไรครับ ช่อง YouTube ชื่อว่าอะไรครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้น่ะ ช่องของคุณชื่ออะไร โอเคครับ โอเค ทำไมพิมพ์โอเคไม่ได้ ครับครับเย่ ครับครับเย่ โปรโมทให้ผมหน่อยชื่อว่า Five Nights at Freddy's อย่างเดียว Five Nights at Freddy's อย่างเดียว โอ้ มีโจทย์อังกฤษ ผมอังกฤษที่หนึ่ง ตอนป.1 อ่ะนะ ตอนป.1 อ่ะนะ ตอนป.1 อ่ะ แต่ตอนป.6 20แต่ตอน โอเคครับ บ้าตัวครับตอนนี้ โอเคครับ แล้วคุณถ่ายคลิปอยู่ไหมครับ
ฉันจะชนะแน่นอน ฉันขอซ่อนแล้วนายเป็นคนหา
คุณถ่ายคลิปอยู่ไหมครับ
ฉันรู้ว่าไม่มีทางที่นายจะหา
คุณถ่ายคลิปอยู่ไหมครับ
นายอยู่ในบ้านจนกว่าฉันจะซ่อนเสร็จ
ที่นี่เหรอว้าว
อย่าเปิดประตูนะโอเคไหมเปิดประตูมันผิดกฎอะฉันจะปิดมันไม่ได้อยู่นี่ไว้
โอเคฉันปิดเอง ฉันคิดว่าฉันจะรอที่นี่จนกว่านายจะพร้อมไมกี้โอ้เดี๋ยวนะ
ลิให้ข้อคง
ฉันจะปิดมันไว้นะโอเคไหม
ฉันต้องถามด้วยเหรอแน่นอนนายจะต้องปิดมันไว้อะ โอเคฉันจะซ่อนละ
ว่าฉันจะไม่เป็นไรตราบใดที่ฉันไม่เปิดประตูแต่ฉันจะบอกความลับให้ ฉันแอบติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในหมู่บ้านล่วงหน้าแล้วฉันจะใช้มันในการหลอกไมกี้ ต่อให้ไม่แตะต้องประตูก็เถอะเริ่มเลยดีกว่า เอาล่ะเรามาดูกล้องก่อน กล้องแรกก่อนนะ โอ้ นั่นมันหมู่บ้านนี่ เฮ้ยนั่นไมกี้นี่นะ แค่อยากจะดูว่าฉันไม่โกงต้องโฟกัสที่ประตูนั้นมาก
เจเจ
ติดน้ำผึ้ง
นายโกงในการเปิดประตูนายแพ้นะ
ฉันจะไม่แตะต้องมันเลย
งั้นเหรอ
ติดน้ำผึ้ง ติดน้ำผึ้ง
ได้เวลาซ่อน
ไอทีดิสน้ำ ดิสน้ำอะไรเนี่ย
ฉันซ่อนที่ไหน
เขาอาจจะซ่อนอยู่ในบ้านตรงนั้นก็ได้
ห้ามแอบดูนะ
ดิสโก้
อย่ามองนะ
อยากจะรู้ว่าฉันมองหรือเปล่าประตูยังปิดอยู่นะ
โอเคโอเค
จริง เราเปลี่ยนกล้องกันฉันว่าฉันเอาไปติดในบ้านนั้นอันหนึ่งดีกว่าลองดูกล้องสองกัน
อะไรครับ
นั่นไง ทำอะไรนะ
อะไรเนี่ย
แป๊บหนึ่ง yes
ช่องชื่อว่าอะไรหรอ
ใช่ นั่นไงได้แล้ว
โว้วเมื่อกี้กำลังสร้างอะไรนะ
งั้นพิมพ์ว่านานมากกว่าจะเล่นเสร็จก็จะเห็นซอมบี้
ทำอะไรนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่มีอะไร เจเจ
นายกำลังทำอะไรอยู่
แล้วก็เข้าไปมันจะเห็นชื่อเลย
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วก็เข้าไปมันจะเห็นชื่อเลย
แอบดูฉันอยู่นะ
กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
นายทำอะไรอยู่เหรอ
I wanna run away I wanna run away I wanna run away พิมพ์ว่าอะไรนะคะ
ฉันยังไม่เปิดประตูเลย
นานมากกว่าจะเล่นเสร็จ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กำลังสร้างห้องลับ
เสร็จ
ไม่ต้องคอยตรวจฉันหรอกนะ ฉันยังไม่แตะต้องประตู
เสร็จ
มันปิดตลอด
จริงเหรอ
ใช่
โอเค
ว้าว
ทำได้แล้ว ฉันซ่อน
นานมากกว่าจะเล่นเสร็จ
เหลือเชื่อฉันมั่นใจว่ามันเป็นจุดซ่อนที่ดีแน่ไมกี้
ขอบคุณ
แล้วฉันออกไปได้หรือยังนะไมกี้
เอาเลย
ฉันขอเปิดประตูนะ
นานมากกว่าจะเล่นเสร็จ
โอเคพร้อมแล้วไปเลย
นานมากกว่าจะเล่นเสร็จ
ถ้าฉันหานายเจอไมกี้
I wanna run away
ที่ที่ฉันตั้งกล้องแรกเอาไว้ ไม่ทำเป็นเล่นแล้วนะนายซ่อนอยู่ในบ้านหรือเปล่านะไมกี้
ใครจะรู้
เท่านั้นคือคนไทยหรือเปล่า
นายไม่มีทางเจอฉันแน่
I wanna run away
เริ่มต้นหรือเปล่านะ
I wanna run away
นายจะหาบ้านไหนก็เอาเลย
แล้วก็บอกคนดูว่า
ฉันมั่นใจมากว่าซ่อน
เคยลงช่องเขาด้วยนะคะ
ฉันสาบานฉันเพิ่งได้ยินเสียงอะไรแว่วๆนายคิดอะไรอยู่เหรอไม
ไม่ใช่ฉันนะ
ฉันเปิดประตูแล้วอยู่ในบ้านแล้ว นั่นคือที่ที่ฉันส่องมาเมื่อกี้นี่งั้นไมกี้
ฮะ
ฉันมั่นใจว่าฉันอยู่ใกล้นายนะเพราะฉันไปจับนายเลยนะ
อะไรนะ ฉันห้ามนายไม่ได้นี่ ฉันซ่อนเก่งมาก ฉันอยู่ที่ที่นายหาไม่เจอแน่
โอเค งั้นได้เวลาจับไมกี้และชนะรอบแรกดีกว่า
ฮะ อะไรนะ
เจอแล้ว
อะไรนะไม่มีทางได้ยังไงอะนายเจอห้องลับของฉันได้ยังไง นายไม่ได้แอบดูใช่ไหม
ฉันไม่ได้เปิดประตูนี่ ฉันคิดออกเอง
ไม่มีทางหรอกนะ
มันไม่ใช่การเดา